สวัสดีครับผมคุณแจ้นะครับจาก Jaesecondhand ครับผม วันนี้นะครับผมมีสินค้ามาแนะนำนะครับผมเป็น Oppo Reno5 5G นะครับผมตัวนี้เลย สินค้ามือ2ครับสภาพสวยนะครับผม นี่ครับ ที่ร้าน Jaesecondhand นะครับสินค้ามือ2สภาพสวยนะครับ Oppo Reno5 5G ตัวนี้นะครับหน้าจออยู่ที่ 6.4 นิ้วนะครับผมแล้วก็กล้องหน้าเนี่ย 32 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหลังอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านพิกเซลนะครับ ใช้ Snapdragon 765 นะครับ นี่ครับ แล้วก็แบตเนี่ยอยู่ที่ 4,300 มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับแรม 8 แล้วก็รอม 128 นะครับ สินค้ามือ2สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ก็คือ กล้องเนี่ยจะสวยนะครับผม ultra wide เนี่ยบวกอีก 2 ล้านพิกเซลนะครับ นี่ครับ กล้องถือว่าสวยนะครับ ชัดมากนะครับ ซูมเลยนะ ถ้าเพื่อนๆชอบ มือถือนะครับที่กล้องสวยๆนะครับ ก็แนะนำเลยครับ Oppo นะครับ นี่ครับรุ่นนี้ครับผม ราคาไม่แพงด้วยนะครับ มือสองที่นี่นะครับ กิบๆเลย นี่นะครับ ตัวนี้รองรับ 5G ด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ได้ทุกซิมนะครับผมนี่ฮะจอสดเลยนะครับให้ดูก่อนนี่นะครับ ไม่แดงไม่เบิร์นนะครับนี่ฮะชัดๆเห็นไหมฮะขาวนวลเลยนี่ฮะเครื่องนะครับเดิมๆเลยครับผมพร้อมใช้งานนะครับ นี่ครับสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านก่อนได้นะครับ ที่ร้าน Jaesecondhand ครับ รับแลกรับเทิร์นนะครับ รับซื้อทุกรุ่นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เลย ฝากไว้ด้วยนะครับ Oppo Reno 5G นะครับ สวยๆ มือ2 นี่ครับ ขอบคุณนะครับ